สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็พามาชมมวยในศึกชิงแชมป์มวยไทยนานาชาติ ในรุ่น 140 ปอนด์ระหว่างฝ่ายแดงดาเนียล อารามอสจากฝรั่งเศส คู่ต่อกรของเขาก็คือ 9A มวยไทยจากประเทศไทยนะครับ 9A กำลังรำมวยอยู่นะครับ หลังเขาสักลายเต็มไปหมดนะครับ สักกันแตกนะครับ เพราะไปชกทีไรโดนศอกแตก ก็เลยสักลายกันแตกไว้ มาดูวันนี้ จะเป็นยังไงครับ มวยคู่นี้จบเร็ว อย่ากระพริบตานะครับท่านผู้ชม ไหว้มวยรำมวยเสร็จแล้วก็มาดูกันยกที่ 1 กันเลยนะครับ ยกที่ 1 ดาเนียลเคยเป็นแชมป์ในรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ได้เป็นครูมวยสอนไปทั่วโลกนะครับ ประวัติเขาได้แชมป์มาหลายรุ่นนะครับ มาดูนะครับ ดาเนียล อารามอสจากฝรั่งเศส ก็ยังทักเตะเข้าไปนะครับ ดาเนียลเตะแรงนะครับ เขาเคยเป็นแชมป์รุ่นนี้มานะครับ ดาเนียลเตะ โอ้ 9A เตะมาเหมือนกัน แต่มวยขวากับมวยซ้ายนะครับ 9A เขา ดาเนียลเจาะยาง ดาเนียลเจาะยางเข้ามา ยกที่ 1 อยู่ ก็ดูกันไปนะครับ มวยคนนี้อย่ากระพริบตานะครับ เตะนะ ดาเนียลเตะเข้ามา เตะอีกครั้งหนึ่ง 9A เดินเข้าไป 9A เดินเข้าไป เดินเข้าไป โอ้ โดนถีบลงไป เป็นไง นอนขด กิ้งเป็นกิ้งกือไปเลยครับ โอ้ ไหวไหม มวยคนนี้บอกแล้วอย่ากระพริบตา กรรมการนับ โอ้ จับแพ้ไปเลยนะครับ ลุกไม่ขึ้นแล้ว ท้องอ่อนนะครับ มวยคู่นี้ท้องอ่อน สักลายข้างหลังกันแตก ไม่ได้กันท้องนะครับ เอา ดาเนียลเข้ามาดูนะครับ มาดูการขอโทษดู ถีบครั้งเดียวไปเลยนะครับ มวยคู่นี้จบเร็วนะครับ ในยกที่ 1 มาแค่กลางยกนะครับ ก็มาดูอาการกันอยู่ มาดูนะครับว่าเป็นยังไง เตะไปครั้งหนึ่งก่อน ยังยิ้มอยู่ 9A ถีบลูกนี้เข้าไป ถีบครั้งแรกเลยนะครับ ดูเราถีบไปยังไง ถีบเข้าไปที่ลิ้นปี่แล้วกลางท้องเลย ไม่ไหวแล้วลงไปเลยนะครับ นอนขดนอนงอเป็นกิ้งกือไปเลยนะครับ มาดูกันอีกครั้งนะครับ ว่าโดนยังไงนะครับ มาดูกันชัดๆ ถีบเข้าไปนะครับ ล้มลงไปเลย ดูถีบอีกครั้งหนึ่ง กลางท้องไปเลยนะครับ ถีบตรงนี้ก็หน้าบิดหน้าเบี้ยวลงนอนไปเลยนะครับ จุกไปเลย กรรมการก็ชูมือให้ดาเนียล อารามอสเป็นฝ่ายชนะคาดเข็มขัดในรุ่นนี้ไปนะครับ 140 ปอนด์ ได้แชมป์อย่างสวยสดงดงามนะครับ เหงื่อยังไม่ออกเลย ผู้ชมยังไม่ทันนั่งเลยนะครับ ได้แชมป์ไป